สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของยานยนต์ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยที่วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือสุคอย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า สุคอย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่ลำแรกของรัสเซียที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ของชาติตะวันตก ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor หรือ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จุดเด่นของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด คือการออกแบบที่เน้นความสามารถในการพรางตัว ความเร็วเหนือเสียงความคล่องตัวสูง และระบบอาวุธที่หลากหลายเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สำหรับ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่มีการปรับปรุงอย่างมากจากรุ่นก่อนหน้านี้ รัสเซียได้พัฒนาเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า อิดเดลี่ สามสิบ ซึ่งสามารถทำให้เครื่องบินทำความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ระบบเผาไหม้เร่งแรง หรือที่เรียกว่าซูเปอร์ครูซได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดเชื้อเพลิง และทำให้การบินในระยะไกลและมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ในด้านระบบอาวุธ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด สามารถติดตั้งขีปนาวุธหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีพิสัยไกลเพื่อทำลายเป้าหมายก่อนที่ศัตรูจะเข้าใกล้ หรือขีปนาวุธอากาศสู่พื้นสำหรับโจมตีฐานทัพและโครงสร้างสำคัญ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธล่องหนที่ซ่อนอยู่ภายในลำตัวเครื่อง เพื่อไม่ให้ตรวจจับได้ง่ายจากเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นคือระบบเรดาร์รุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยี เอ อี เอส เอ ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายทิศทางพร้อมกัน และยังสามารถต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขึ้น รวมถึงระบบควบคุมการบินที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสภาวะที่มีการต่อสู้อย่างรุนแรง ในปี สองพันยี่สิบห้า สุคอย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ถูกจัดว่าเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศรัสเซีย เพราะเป็นเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้รอบด้าน ทั้งการครองอากาศ การสกัดกั้นการโจมตีทางพื้น และแม้กระทั่งการปฏิบัติการลาดตระเวนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง เรื่องที่หลายคนสนใจมากที่สุดก็คือราคา เอส ยู ห้าสิบเจ็ด มีมูลค่าที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและการปรับแต่งพิเศษ แต่โดยเฉลี่ยราคาต่อหนึ่งลำจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นไปการที่ราคาต่ำกว่ามากทำให้ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ถูกจับตามองจากหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่แต่ไม่อยากจ่ายแพงเกินไป แม้ว่าจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องราคาและสมรรถนะ แต่ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ก็ยังคงถูกตั้งคำถามในด้านประสิทธิภาพจริงในการรบ เพราะในปัจจุบันจำนวนที่ประจำการยังค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเครื่องบินตะวันตก อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงเดินหน้าพัฒนาต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องความทนทานระบบอาวุธรุ่นใหม่และการผลิตจำนวนมากขึ้นในอนาคต สำหรับอนาคตของ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า และต่อไปคาดว่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่รัสเซียจะใช้สร้างสมดุลทางการทหารกับชาติตะวันตก การพัฒนารุ่นไร้คนขับที่สามารถทำงานร่วมกับ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่รัสเซียกำลังมุ่งไป และหากสำเร็จจะทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญมากขึ้นในสงครามยุคถัดไป สรุปแล้วสุคอย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับราคาเข้าถึงได้เมื่อเทียบกับคู่แข่ง จุดเด่นคือความสามารถในการพรางตัว ความเร็วเหนือเสียงและระบบอาวุธที่หลากหลาย แม้จะยังมีข้อสงสัยในหลายด้านแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเครื่องบินลำนี้คือความภาคภูมิใจของรัสเซียและเป็นตัวละครสำคัญในสมรภูมิการทหารโลกยุคปัจจุบัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าสุคอย เอส ยู ห้าสิบเจ็ด จะสามารถเทียบชั้นหรือก้าวข้ามคู่แข่งจากตะวันตกได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Speed Drive เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับโลกเทคโนโลยีและอาวุธล้ำสมัย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ